จับอยู่เลขหนึ่งโอ้
อ่ะเล่นเลยไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
3 นาทีบ้านอ่ะ ต้องเล่นแล้วรอไม่ได้จะเด้ง
เดินออกมาเดินออกมา
Rebuff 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 3 2 1ออกมาเลยมา
เดิน
ตั้งแรงระหว่างทางมาได้
เจอกันเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่งชนเลยชนเลย
เลขหนึ่งเลขหนึ่งน่าจะชนนะโยน skill เข้าไปเลยโยน
เจจับเจจับ
skill เข้าไปเลย
เออเอเดเซนอยู่
โยน skill เข้าไปโยน skill เข้าไป ตัว damage มุดอยู่รอบนอก
ไอยูเจ้า
โอเค
เช็คแลนเช็คแลน
รวมตรงนี้ รวมเลขหนึ่ง rebuff อีกทีนึงครับแล้วเดี๋ยวเราขยับไปสองนะ โอเค3 2 1ไปครับเดินต่อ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  เดินต่อดูด้านบนดีๆนะด้านบนมันมีคนตามมา
หมูหมูหมูออก
เราขยับ เราขยับไปข้างหน้าเราขยับไปข้างหน้าแล้วโยน skill ย้อนกลับด้านหลัง
ข้างหลังเข้าปะหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
หมูเออมีหมูมี
เดินมาเดินมาเดินมาก่อนเดินมาก่อนเดินมาเลขสามก่อนแล้วโยน
ระวังนะ
skill กลับไปข้างหลังเดินมาก่อน เดินมาก่อนเดินมาก่อน
วางแลนวางแลนอยู่ใต้บันไดเนี่ยใต้บันไดวางแลนไว้
เดินมาสามก่อนเดินมาสามก่อนเราโยน
มันมาชน
skill ทิ้งเอาไว้เราโยน skill ทิ้งเอาไว้เดินมาสามก่อน
รู้มารู้มารู้มา
มาได้ไหมหลุดมากันได้ไหม ใครหลุดมาได้
ชุบให้อยู่พยายามชุบให้อยู่
เรียกเพื่อนมารวมที่เลขสามก่อนได้นะ
เซตแลนไว้
โอ้
set land ไว้ครับ set land ไว้ set land ไว้ set land ไว้ โอเคหันหน้ากลับไปหันหน้ากลับไปสู้มันสู้มันสู้มันดิตัว damage เล่นเลย
ล้มอยู่นะล้มอยู่นะข้างหน้าเข้ามาเลย
ไปเรากลับไปเลขสองหันหน้ากลับไปเลขสองครับหันหน้ากลับไปเลขสอง
มาชนมามันล้มเรื่อยๆมัน
อันนี้ไปดันนี้ไป
รีเจนต่อนะรีเจนเลขหนึ่งนะ
ล้มเรื่อยๆหมูอ่ะ
ดันกลับไปเลขหนึ่งดันกลับไปเลขหนึ่ง ตั้งแรงขึ้นมาแรงใหญ่ขาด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 
ล้ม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 ซ้ายบนล้มเยอะ
ไถเข้ามาไถเข้ามาดิตัว damage เข้ามาดิตัว damage เข้ามา เข้าไปเล่นเข้าไปเล่นโยน skill เข้าไปโยน skill เข้าไปโยน skill เข้าไปกดยาหน่อยกดยาหน่อยกดยาหน่อย
มันด้านหลังหมดแล้ว เข้ามาข้างหลังเราล้มเยอะมากนะหลังล้มเยอะมากนะ
เข้าไปดัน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 เข้าไปฝาเข้าไปฝาเข้าไปฝาเข้าไปดันเข้ามาดันเข้ามาเลขหนึ่งแล้วชุบหน่อยชุบหน่อย อย่าขาตายอย่าขาตายอย่าขาตายดันเข้ามาดันเข้ามาใครตายใครตาย รีกันตายแล้วเดินเติมเติมขึ้นมาได้นะครับ
หน่อยแล้วหายแล้วหายเลย
เลขหนึ่งมันไม่เยอะนะเดินดันเข้ามาได้นะ
หลังเยอะมากนะเขาล้มเยอะมากนะ
เดินอย่าเอาบันไดอ่ะขึ้นไป
ไหล
เดิน
ดันเดิน
เข้ามาเลย
ขึ้นมาเดินขึ้นมาพยายามไถขึ้นมาเลขหนึ่งไถขึ้นมาเลขหนึ่ง
ชนม่วง
พยายามไถขึ้นมาเลขหนึ่งเลขหนึ่งมันมีไม่เยอะน่าจะยังสู้ได้อยู่นะ
โดนเตะนะ
ได้ดันมาดันมาดันมา
เนี่ยอัดพื้นเข้าไปครับเสกตัวเสก
เตะเตะตี ตีตี
damage อะอัดพื้นเข้าไปข้างในตรงขอบอะเห็นไหมตรงขอบอะ
ดันมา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 
ไหวอยู่นะผมว่าไหวอยู่นะผมว่าไหวอยู่นะผมว่าไหวอยู่นะ
ไหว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  แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเต็มตีนนะ
หมูมาต่อนะหมูมาต่อ
ตี ขึ้นขึ้นขึ้น
เคลียร์ legend ออกไปเคลียร์ legend ออกไปเคลียร์ legend ออกไป
เตะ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 เลยเจ๊นอก
กดยาหน่อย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 สู้ได้เรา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 สู้ได้
เตะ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 ปั๊มปั๊มปั๊มสู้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  แรงขึ้นแรงขึ้นเตะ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 
ยัดพื้นเข้าไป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 
อีกอีกอีก โยน damage ไปทางหมูด้วยโยน damage ไปทางหมูด้วย
พระยืนรอบนอกนะพระยืนรอบนอกแล้วมุดแล้วจ่าย skill เข้ามาจ่าย skill ช่วยตัว damage เข้ามา
ไหวปะไหวปะ
ย้ำอยู่อย่างนี้แหละไม่เป็นไรย้ำอยู่อย่างนี้แหละย้ำอยู่อย่างนี้แหละ
ไหวไหวไหว
ไหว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 ยังอยู่ยังอยู่ซอมบี้
ย้ำอยู่อย่างนี้แหละย้ำอยู่อย่างนี้แหละ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
อยู่
ไปตายโดนเตะออกมา safe zone เจอข้างล่าง
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบอีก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  ดิ damage เอา damage แทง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 
อยู่อยู่อยู่เรื่อยเรื่อยเรื่อย
ไหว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 
ตีนขึ้นเยอะ
safe zone เติมเลย safe zone เติมเลย
เตะเตะเตะ พี่ชุบไปชุบไป
เลเจนต่อเลเจนต่อ เลเจนต่อเลเจนต่อเลเจนต่อ
ชุบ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 เรื่อยๆชุบเรื่อยๆไหวไหวไหวเอา damage ขึ้น
เฮ้ยหลังเข้านะเลขสองเลขสองเอกมาเลขสองเอกมา
โอ้โห
สาม
เคลียร์หนึ่งให้หมดเคลียร์หนึ่งให้หมดเคลียร์หนึ่งให้หมดก่อนโอ้เอเข้าหลัง
รีบไถหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเข้าหลัง
ออกต้องรีบไถหนึ่งออกแล้วทันไหม
ชุบชุบชุบขึ้นผมชุบขึ้นผมชุบขึ้นอยู่ ได้อีกได้อีก เพื่อนยังอยู่เยอะนะพี่คิว
ไม่เป็นไรเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เลยเล่นตรงนี้ยาวๆเลยเล่นตรงนี้ยาวๆเลย
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนอีก
ตายขยับมาจาก safe zone แล้วมาเติมเพื่อน
อย่าปล่อย
ขึ้นหน่อยในดงอ่ะในดงอ่ะเลขหนึ่งต้นไม้ขึ้นหน่อยต้นไม้มาหน่อยต้นไม้อ่ะ
มาเติมมาค่อยๆเติมมา
ต้นหนึ่งหล่อเลยต้นหนึ่งหล่อเลยอันนี้ต้นหนึ่งหล่อสวย
ลบจอดแลนได้ปะจอดแลนตรงตีนโอเคเอาแลนขึ้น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 อีก
ขึ้นแล้วตายแล้ว
ติด
เอาแลน
กูดาวกันหมดเลย
มันล้มเยอะมันล้มเยอะมันล้มเยอะ
ผมว่าตั้งใหม่ก็ได้นะ
กูใหม่เนี่ยออกมาได้สอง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 ก็เดินนะผมไม่หลดนะครับออกมาได้สอง
เอเขาสายนะ
มีลานกว้างตรงเลขหนึ่งตั้งอ่ะกิวไรตั้ง
ไปเดิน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 เข้าซิกแซกไปเดินเข้าซิกแซกไป
ซิกแซกซิกแซกซิกแซกเลี้ยวขวา
ซิกแซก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 แล้วออกซ้ายนะซิกแซกแล้วออกซ้ายนะ
ซ้ายหรือขวา
ออกซ้ายชนนะออกซ้ายชนนะ
ซ้ายช
ซ้ายชนเอกนะชนเอกชนเอกชนเอก
ชนเลยชนเลย
มีข้างหลังมามันมีข้างหลังมาหัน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 หลังมามีเยอะมีเยอะ
กลับมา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 ซิกแซกกลับมาซิกแซกกลับมาซิกแซก
เยอะมากเยอะมาก
รีเจนรีเจนรีเจนเข้าหลังเจนเข้าหลัง
เจนข้ามไปโดน damage ข้ามไปไปดงไปดงขวาล่างเน้นขวาล่างไว้เน้นขวาล่างไว้เน้นขวาล่างไว้
ระวังระวังหลังระวัง
ขวาบอลชุบขวาบอลชุบขวาล่าง damage ไป
เขาตายเยอะนะเขาตายเยอะนะ
พยายามดันกลับมาดัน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 ตรงซิกแซกกลับมามันตาย
เอ๊ะเข้าหลัง
แซนด์วิชไม่ได้
หลังต้นไม้ขึ้นโอ้เหลี่ยมแย่เลยตรงนี้
เออจริงๆเมื่อกี้ต้องไปนั่นต้องไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทั้งมันทั้งมันทั้งมัน
ตายหมดไหม
หมดหมดหมดน่าจะไม่เหลือ
เลยรีเลยรีเลยรีเลยมันโดนแซนด์วิช
โทษเลยจริงๆหน้าไปซ้ายว่ะ
นายเหยียบเอกไปเลยต้องไปวัดกับเอก
เดินครับเดินครับเดินครับ
มีเจนอยู่ตรงสองนะ
ซิกแซก
เศษปลายปลายปลาย
สู้ก่อนสู้ก่อนสู้ตรงนี้ก่อนสู้หน้ารั้วก่อนสู้หน้ารั้วก่อนมีไม่เยอะมีไม่เยอะไปต่อไปต่อครับไปต่อถ่ายไปถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆไหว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 อ่ะฉีกออกซ้ายครับฉีกออกซ้าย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 ขวาเยอะนะฉีกออกซ้ายอย่าเพิ่งไปขวานะฉีกออกซ้ายก่อนฉีกออกซ้ายก่อนซ้ายไม่มีโอเคขยับมา
เลขสองเลขสอง
ขยับมาตรงกลางขยับมาตรงกลางขยับมาตรงกลางเดี๋ยวเราจะชนด้านขวาเราเอาพื้นที่ขวาให้ได้ขวาล่างอ่ะเห็นสีแดงเยอะไหมมันจะมีวงแดงอยู่ขวาล่างอ่ะมีเยอะเตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะ
มีกิวกำลังเข้าซิกแซกนะครับ
แลนแลนแลน
เอาขวาล่างก่อนเอาขวาล่างก่อนเอาขวาล่างก่อนตรงที่มันมีสีแดงเยอะๆเอก
ใส่เอกไปใส่เอกไปใส่เอกไป
เอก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 
เอกก่อนเอกก่อนไล่มาแล้วก็เตะมาตามทางเตะมาตามทางเรื่อยๆมันไม่เยอะมันไม่เยอะไม่งั้นเราจะโดนเลข2ตุ๋ยเรารีบวิ่งเข้าขวาก่อนเข้าขวาก่อนเข้าขวาให้ได้ก่อน
ต้องทับให้ได้เลยต้องทับให้ได้เลย
เข้าขวา
ทับเอกเลยทับเอกเลยทับเลยต้องทับเลย
เข้าขวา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 ให้ได้แล้วเราหันหน้ากลับไปข้างหลังเอาให้ได้เอาให้ได้เอา ให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ไหวไหวไหวผมว่าเราไหวผมว่าเราไหว
แล่นหน่อยแล่นหน่อย
แล้วหันหน้ากลับมาด้านหลังอ่ะมันจะมีอีกเยอะเลยข้างหลังอ่ะมี legend ด้วยนี่หว่า
เจมเข้าต่อ
งั้นขยับขึ้นหกบนขยับขึ้นหกบนเดินขึ้นข้างบนเดินขึ้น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 ข้างบนแล้วหันหน้ากลับมาหันล่างหันหน้าลงมาล่างหันหน้าลงมาล่างขึ้นข้างบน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 เลขหกแล้วหันหน้าลงมาล่างตัว damage ยืนรอบนอกนิดนึงแล้วก็จ่าย skill เข้าไปได้อยู่เราน่าจะไปหมดแล้วปะ
ไม่ได้โดน
โดนเอ๊ก็ออกมาหมดพี่เอ๊ก็ออกมาเยอะ
เราล้มเอกได้แต่เราหนึ่งเดินเดินไปเลขสองครับ เดิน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 มีโศกนาฏกรรมเล็กน้อยไปเราทับไปแล้วก็เดี๋ยวเราไหลไปเลขสามก่อนไปเลขสามก่อนนะไปเลขสามก่อน
ไม่ต้องเลี้ยวนะไม่ต้องเลี้ยวนะตรงแล้วมาก่อน
ตรงนะตรงนะ
เข้าไปดูหน่อยผมเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คหน่อยว่าข้างในมีอะไร
ไม่มีอะไรมีเดเซน
ไม่มี
โอเคเดินขึ้นบันไดไปดู
เลขสี่สามคิว
ว่า เดินขึ้นบันไดไปดูหน่อยว่าข้างบนตรงด้านขวามีอะไรไหมขวาไม่น่ามีโอเค
ไม่มีเขาเรียกสี่เลขสี่
ลงบันไดกลับไปที่รั้วกลับไปที่รั้วแล้วเดี๋ยวเราเข้าซ้ายเลย เข้าแบบกองโจรเลย
มีคนอยู่เลขสองมีคนเข้าเลขสอง
สู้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 สองก่อนสู้สองก่อนสู้สองก่อนขยับ
อายุ
ขึ้นด้านบนเลขสามนิดนึงขยับขึ้นด้านบนเลขสามนิดนึง
อีก
ลบแรงลบแรงลบแรง
แล้วหันหน้าลงไปแล้วหันหน้าลงไปหันหน้าลงไปไหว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 เล่นพื้นที่กว้างเล่นพื้นที่กว้างเล่นโซนกว้างเล่นโซนกว้างเล่นโซนกว้าง
เตะเตะเตะในช่องเนี่ยในช่องเนี่ยมันล้มหมดแล้ว
ในกระจุกอ่ะมันอัดกันอยู่ในกระจุกอ่ะเห็นปะอัดเข้าไปอัดเข้าไปมันรองเท้าเยอะแล้วรองเท้าเยอะแล้วตีนขึ้นเต็มเลย
หมดแล้ว
เดินไล่เตะเลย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 ตายหมดแน่ตายหมดแน่ตายหมดแน่
แลนไว้แลนไว้แลนไว้
เดเซนเข้าเดเซนเข้าต่อเดเซนเข้าต่อ
ริมสุดอะ
รอรับรอรับรอรับเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนกับที่เอกมาตะเกียเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
เฮ้ยตรงบันไดลงมาครับตรงบันไดลงมาให้หมดเลยลงมาให้หมดเลยไม่ต้องไปไล่เขาลงมาให้หมดลงมาให้หมด
ไหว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 เราเล่นตรงนี้แหละเราเล่นตรงนี้แหละเราไม่ต้องไปไหนเราเล่นตรงนี้แหละ
แลนไว้หน่อยแลนไว้หน่อย
หลุดมาสองทางนะพี่ข้างบนก็มีนะ
ไหวอยู่ไหวอยู่เราอยู่ตรงนี้แหละเราอยู่ตรงนี้แหละมันมีพื้นที่ให้เล่นสองที่
ชุบชุบชุบ
เล่นพื้นที่กว้างเล่นพื้นที่กว้างเล่นพื้นที่กว้างอย่ากระจุกกันอยู่เป็นที่เดียวอย่ากระจุกอยู่ที่เดียว
กระจายเลยตรงนี้กระจายเลย
แต่ว่าเล่นในเลขสามนี่แหละไหวไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่พระยืนชิดขอบขวาสุดของแมปหน่อยแต่ได้คอยชูเพื่อนได้เดี๋ยวพอเห็นรองเท้าเยอะแล้วเราไล่เตะเลยนะ
เยอะแล้วตี
เริ่มขึ้นแล้วรองเท้าเริ่มขึ้นแล้วเห็นไหมไล่มาค่อยๆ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 ไล่มาไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเล่นได้เล่นได้เล่นได้ชิวชิวชิว
มันแหลกครับมันแหลกมันแหลกมันดีเลย
โอเค
ค่อยๆเล่น
ค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมาเราผมไม่สั่ง move ผมไม่สั่ง move เยอะค่อยๆมา
แฟนมีคนนะมีทีมนะ
อย่าเพิ่งล้นออกไปนอกรั้วนะเราอยู่แค่ตรงนี้ก่อนโอเคขยับออกจากสามมา
เฮ้ยมาเยอะเลยเว้ย
ขยับออกจากสามมาเรามารอเรามาอยู่ที่เลข2แป๊บนึง ขอสเกลไปดูหน้า safe zone หน่อยมาแล้วมาเนี่ยมาเห็นไหมมีคนมามีคนมา มีเศษ legend เนี่ยเก็บตกไอ้พวกตกรถหน่อยดิ เนี่ยมันไหลมาเรื่อยๆมันไหลมาเรื่อยๆเห็นไหมเรายืนเลข2นั่นแหละเป็นหน้าด่านไป
เอกต่อเอก
เล่นไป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 เล่นตรงนี้แหละเล่นตรงนี้แหละเล่นตรงนี้แหละ ยืนกว้างเหมือนเดิมยืนกว้างๆเหมือนเดิมพระยืนข้างหลัง ดิโต damage เข้าไปเล่นดิโต damage เข้าไปเล่นเหมือนเดิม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  ยืนพื้นที่กว้างยืนพื้นที่กว้าง ไหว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 เราไหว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 ถ้ารู้สึกไม่ไหวถอยเข้าสามได้ถ้าไม่ไหวถอยเข้าสามได้แต่อย่าถอยเข้ารั้วแค่นั้นพอ มีเอกอยู่ข้างหลังนิดนึงอยู่ในช่องแคบเห็นไหม ตายละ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  ชุบเพื่อนหน่อยครับชุบเพื่อนตรงทางแคบหน่อยชุบเพื่อนตรงทางแคบหน่อย เราถอยเข้าสามมาเราถอยเข้าสามมาถอยเข้าสามมา เล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมถอยเข้าสามมา
เอเซนมาต่อเอก
ตายนะ โอเคกลับมาเลขสามกลับมาเลขสามไหวไหมถอยเข้ามาได้ไหม
ยังอยู่นะยังอยู่กันอยู่นะอยู่เยอะอยู่นะ ชุบเพื่อนหน่อยครับ
เอาสามคืนเอาสามคืนเราพื้นที่สามคืน
เอกเข้ามาสามเลยนะ
โอ้เรา หายไปเยอะเลยว่ะ
เยอะ
หายไปเยอะ
โดนเตะแล้ว
อ่ะกลับไป safe zone เลย รีกันตายเล่นใหม่เดี๋ยวไล่เหมือนเดิม1 2 3
เออเดินเข้ามาเลือดมิดหลอด
แหลกกันมากแหลกกันมากไหมครับ
แหลก
แหลกมากเลยใช่ไหม
ดีเลยอยู่ดีเลย
ของผมมันพอไหววะ ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่
มันได้อยู่จะมีคนตีบ้านแล้วนะใช่ไหม
ไปเนี่ยไปเลยตุ๋ย ตามไปตามไปทิ้ง skill ใส่ทิ้ง skill ใส่
ออกมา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 
skill ใส่ทิ้ง skill ใส่ทิ้ง skill ตายเยอะแล้วตายเยอะแล้วเห็นปะตายเห็นปะตายเยอะตายเยอะระหว่างทางอะเตะ ไล่เตะไปไล่เตะไปไล่เตะไป เอาแม่งเอาแม่งเอาแม่ง เนี่ยโยนเข้าไปโยนเข้าไป skill อะโยนเข้าไปตามมาชุบตามมาชุบ สวยสวย
เลขสามสุดเยอะนะเลเจนด์อะดึงแน่นอน
โยน skill เข้าไปโยน skill เข้าไป กดยาหน่อยกดยาหน่อยไหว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 
โอ้โหแล้วเตะอย่างไว
หมูมาหลังแล้วนะหมูมาหลังนะระวัง
เข้าขอบสามเข้าขอบสามก่อนต้องดันเข้าขอบสามแล้ว ต้องดันเข้าขอบสามแล้วมุมสามชิดในสุด พยายามฝ่าเข้ามาผมโดนเตะแล้ว ดันไหวไหม
ไหวยังไหวยังไหวเติมเข้ามาเรื่อยๆเติมเข้ามา
ถ้าไหวเติมเข้ามาครับใครตายเติมเข้ามาใครตามเติมเข้ามา
เข้าต่อนะระวังนะ
ต้องเอาพื้นที่ให้ได้ก่อนไม่งั้นก็ต้องวิ่งขึ้นบนเลยอ่ะ ดันเข้าไปดันเข้าไป ไปดันเข้าไป
นี่คือสงครามขนาดย่อมเชียร์ผ่านเอกไปไม่ได้ว่ะ
โอ้โหไม่ไหวว่ะเอกปิดเลข2
ถ้าหมดยังของเราหมดยังไม่หมดก็
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
run buff run buff run buff 3 2 1วิ่งมาสองครับวิ่งมาสอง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  วิ่งมาสองวิ่งมาสอง โอเคหยุดตรงนี้ก่อนหยุดตรงนี้ก่อนตรงทางแคบไปอยู่ก่อน
เจนกับเอกชนกันอยู่
โอเค ดึงแรงออกดึงแรงออก damage ลงข้างหน้า ลงเอครับลงเอขวาบนไว้เอขวาบนไว้แมนดาละเอขวาบน โอเคโอเคทุกคนฟังผมทุกคนวิ่งลงสามสุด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 ขวาสุดขวาสุดขวาสุดวิ่งมาขวาสุดขวาสุด set land ครับ set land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  โอเคโอเค ทางแคบทางเลขสองคนเข้ามาปะ
ยัง
ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะโอเคทุกคน run buff วิ่งมาข้างบนเลขหก
หกว่างบวกกันอยู่เก้า
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาไม่ต้องไหลไปลึกไม่ต้องไหลไปลึกค่อยๆไปค่อยๆไป
เจอเจนนะเจอเจน
โอเคโอเค ฟังผมนะกดยานะ speed แข่งนะ3 2 1วิ่งเข้าเลยครับข้างบนแปดบนแปดบนเข้าเลยเข้าเลย ดึงแรงออกดึงแรงออกเนี่ยยัดหน้าไปยัดหน้าไป ฟังผมนะทับเข้ามาทับเข้ามา ไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาอย่าไปกลัวมันไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามา ฟังกูฟังกูไหลเข้ามาไหลเข้ามาทับแม่งเลย ดึงแรงเลขเจ็ดออกดิ ดึงแรงเลขเจ็ดออกดิ มันดันลงมา โดนเตะวะหมดปะวะ หมดปะ
น่าจะหมดนะ
เมื่อกี้เราโดนเลขเราโดนจากข้างหลังอะไอเอกที่อยู่ตรงในบ่อมันขึ้นมาเหรอครับ ผมไม่เห็นข้างหลังเลยไอ้เชี่ยวิ่งมาลึกจัด เสกพยายามแลนให้เพื่อนด้วยครับแลนให้เพื่อนด้วยก่อน เวลาเดินอะแลนติดเท้าตลอดเลย
ชนหมูชนหมู
เอกเลขสามเอกเลขสามกับหมูนะ โอเค3 2 1โอเค damage ลงสามสุดลงสามสุด ลงสามสุดเลย
เดเจนอยู่ข้างบนอะ
ลงสามสุดก่อน มีปะปลายข้างหลังว่ะ
ไอเอกมันอยู่ใต้ตีแล้วเนี่ยอยู่กับตีแล้วเนี่ย
ที่คนไม่โหลด
อยู่ใน
ที่ไม่จัด
เชี่ย
เออเวน
คนไม่โหลด
เจ๊ตั้งตีนก่อนตั้งตีนก่อน ลบแรงตั้งตีนไปดึงแรงตั้งตีนไป พาดึงแรงออก ข้างหลังอะครับข้างหลังตรงติดทางแคบอะไหลเข้ามาไหลเข้ามาโยน damage เข้ามา
อุ้ยเรียกตรงนี้ไม่ดี
ไม่ใช่ไม่ดีพี่มันไม่มีที่ไปแล้วไอ้เหี้ย
ใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนั้นไอ้เหี้ยโอเคโอเคออกมาออกมาออกมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาสองบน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 ไอ้เหี้ยหมูเย็ดมา ดึงแรงออกดึงแรงออกดึงแรงออกตรงเนี้ยยืนให้ได้เอาให้เป็นที่ยืนให้ได้
เก็บแบกหูกูทิ้งด้วยเอกมา
เหี้ยแม่งเวนห่วยเกมแม่งหัวควยจริง
ก็บอกแล้วว่ากัดฟันไว้ใจแข็งแข็งไว้
ตอนแรกที่ผมมองแม่งไม่มีคนเลยเว้ยพี่
เออกูเห็นแล้ว
ดึงแรงข้างหน้าออกดึงแรงข้างหน้าออก ยัดแรงมายัดแรงมา damage ลงมา damage ลงมาลงมาลงมาบนขวา
หมูนะเนี่ย
ลงบนขวาบนขวา โอเคไหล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 ไปขวาสุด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  ไหลมาขวาสุดเลย โอเคโอเคสวยแล้วสวยแล้วโอ้โห legend ต่อ ไหลมาไหลมาทะลุ legend มาทะลุ legend มา กดน้ำแข็งกดน้ำแข็งวิ่งทะลุสวิตโซนมา ทะลุได้ไหมไปได้ไหมไปได้ไหม ล้ม ไอ้เหี้ยขยับไม่ได้ว่ะ ดึงแรงออกหน่อยตรงกลางอะตรงโซนเราอะดึงออกหน่อย โอเคโอเคสวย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  สวิตช์หลังสวิตช์หลังมาเรียกหลังมา ล้มหมดละ โอเคครับขอบคุณมากครับ วันนี้ตะกุกตะกักหน่อย โอเค ครับโอเคไป งั้นขอตัวก่อนครับขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณครับ
เฮ้ยเจ้าต่อไปเลยนะ